ผมพ่อบอย สุดยอดคุณพ่อผู้สร้างสรรค์
หนูมิลาค่ะ หนูเป็นหนูน้อยอารมณ์ดี ลูกสาวของพ่อบอยและแม่ฟ้าค่ะ
แม่ฟ้าค่ะ คุณแม่ผู้แสนอ่อนโยน
เช้าวันอาทิตย์ที่แสนสดใสกับครอบครัวของหนูน้อยมิลา
น้องมิลา น้องมิลาตื่นได้แล้วลูก
อืมอืม
มาตื่นเร็ว เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปเที่ยวสวนสัตว์นะ รีบๆตื่นเดี๋ยวจะไปไม่ทันนะจ๊ะ
เย้ ไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปเที่ยวสวนสัตว์ หนูไปอาบน้ำก่อนนะคะคุณแม่
เอ๊ะ น้องมิลา ลืมอะไรไปหรือเปล่า
เอ อ๋อ หนูลืมค่ะคุณแม่
จำไว้นะลูก หลังจากตื่นนอนแล้วเนี่ยก็ต้องพับผ้าห่มเก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะจ๊ะ
ค่ะคุณแม่
เอ๊ะ วันนี้น้องมิลาจะแต่งตัวเป็นอะไรดีลูก วันนี้พ่อกับแม่จะพาไปเที่ยวสวนสัตว์จ้า
เอะใส่ตัวไหนดีนะ แปลงร่างเป็นอะไรดีนะ คุณแม่คะ หนูอยากเป็นผีเสื้อค่ะ
วันนี้น้องมิลาอยากเป็นผีเสื้อเหรอลูก โอเคจ้า งั้นรีบแต่งตัวนะ คุณพ่อรออยู่ที่โต๊ะอาหารแล้ว
ในขณะเดียวกันที่คุณแม่ฟ้าขึ้นไปปลุกลูกมิลาให้ตื่นนั้น คุณพ่อบอยก็ยุ่งอยู่กับการทำอาหารเช้าอย่างขมักเขม้น
สุดยอดไปเลยลูกพ่อ อ้าว มาแล้วเหรอลูก มา มานั่งตรงพ่อมา วันนี้แต่งตัวเป็นอะไรเนี่ย
วันนี้มิลาแต่งตัวเป็นผีเสื้อค่ะ
โอ้โห ผีเสื้อตัวน้อยๆของพ่อสวยจังเลย
น้องมิลา รีบขึ้นรถแล้วลูก คุณพ่อรออยู่
มามารีบขึ้นรถเลย นั่งให้เรียบร้อยนะลูก เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์กันนะ
แล้วที่สวนสัตว์มันมีน้องลิงจ๋อไหมคะคุณพ่อ
อ่า ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวเราไปดูที่สวนสัตว์พร้อมๆกันเลยดีกว่า ว่ามันจะมีลิงจ๋ออย่างที่ลูกอยากเห็นไหม
เย่เย่ไปไปไปสวนสัตว์กัน
และแล้วก็ถึงสวนสัตว์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไรนัก มิรารู้สึกตื่นตาตื่นใจกับสัตว์น้อยใหญ่จำนวนมากที่ได้พบเห็น
คุณแม่ขานั่นตัวอะไรเหรอคะ
ตรงนู้นเหรอลูก นกฮูกไง
คุณพ่อขาแล้วทำไมยีราฟถึงคอยาวจัง
อ๋อ มันจะได้ยืดคอไว้ไปกินใบไม้ที่อยู่สูงๆไง
แล้วลิงจ๋อทำไมไม่มีคอยาวๆเหมือนยีราฟล่ะคะ จะได้ไม่ต้องปีนต้นไม้
ก็มันเป็นสัตว์คนละชนิดกันนะลูก มันจึงมีลักษณะที่แตกต่างกันไง
ทำไมคุณพ่อเก่งจังเลยคะ
อ่า แล้วหนูมิลาอยากเก่งเหมือนคุณพ่อหรือเปล่าล่ะคะ
อยากค่ะ มิลาอยากเก่งเหมือนคุณพ่อ
ถ้าอยากเก่งเหมือนคุณพ่อนะ หนูมิลาก็ต้องขยันอ่านหนังสือทุกๆวันเลย
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างน้องมิลา วันนี้คุณพ่อทำกับข้าวอร่อยไหม ดูสิมีเยอะแยะเลย
อร่อยค่ะ น่าทานมากๆเลย
น้องมิลา ดูสิ มันมีตัวอะไรบ้าง แล้วหนูชอบตัวไหนบ้างล่ะ
หนูชอบตัวนี้ค่ะคุณพ่อ ตัวนี้มันคือตัวอะไรหรอ
เอ๊ะตัวอะไรนะ หูยาวๆ ตากลมๆ เวลาไปไหนมันชอบกระโดด
น้องกระต่ายใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
เย้
โอ้ย อิ่มจังเลยแม่ ไม่รู้ว่าใครทำกับข้าวมาเนาะ อร่อยจังเลยอะ
นั่นสิพ่อแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
เออพ่อว่านะ เรากินข้าวกันเสร็จแล้วเนี่ยเรามาหากิจกรรมอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่า
กิจกรรมอะไรดีล่ะพ่อ
อืมเอาเป็นว่า เรามาชวนลูกปั้นดินน้ำมันกันดีกว่า
ก็ดีนะพ่อแม่เห็นด้วย หนูมิลา เมื่อกี้นี้ที่คุณพ่อกับคุณแม่พาไปเดินสวนสัตว์อ่ะลูกชอบสัตว์ตัวไหนเป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า
หนูชอบนกสีชมพูค่ะ
เอ๊ะนกสีชมพูเหรอคุณพ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
จำไว้เลยนะลูกนกสีชมพูที่ลูกเห็นน่ะเขาเรียกว่านกฟลามิงโก้นะจ๊ะ โอ้โห นกฟลามิงโก้ของลูกเนี่ยสวยจังเลยนะ ดูสิ เหมือนจริงๆเลย แต่ดูช้างของพ่อสิ ไม่เห็นเหมือนช้างเลยอ่ะเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้
แม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละนะพ่อแต่ตอนนี้แม่ว่ามันเริ่มเย็นแล้วเราเก็บของแล้วพาลูกกลับบ้านกันเถอะ
ใช่สิถ้ากลับเย็นกว่านี้เดี๋ยวรถมันจะติดเอาเนาะแม่เนาะ ไปลูกช่วยแม่เก็บของ
ณ เวลาพลบค่ำ เมื่อทุกคนเดินทางกลับถึงบ้าน ทุกคนต่างแยกย้ายกันอาบน้ำและทำภารกิจส่วนตัว และลงมาทำกิจกรรมร่วมกันอีกครั้ง
คุณพ่อคะคุณพ่อ ได้เวลาที่มิลาต้องเรียนเปียโนแล้วค่ะ
เออใช่สิ เดี๋ยวลูกต้องมาเล่นเปียโนกับพ่อนะ เออวันนี้เราจะร้องเพลงอะไรกันดีล่ะ เอางี้นะเดี๋ยวพ่อจะเป็นคนเล่นเปียโนและให้หนูมิลาเป็นคนร้องเพลง โอเคไหม
เย่เย่ได้เลยค่ะคุณพ่อ
เป็นไงมั่งลูก เล่นเปียโนเมื่อกี้สนุกไหม แหมเมื่อกี้พ่อเห็นหนูเต้นไม่หยุดเลยนะ แถมยังร้องเพลงเพราะอีกต่างหากลูกพ่อนี่เก่งจริงๆเลย
ณ ห้องนอนของหนูน้อยมิรา
ไหนลูกลองเล่าให้พ่อฟังซิว่าวันนี้ ลูกได้ทำกิจกรรมอะไรมาบ้าง
วันนี้หนูได้ดูสัตว์ที่สวนสัตว์มากมายเลยค่ะ ได้ปั้นดินน้ำมันด้วย และที่หนูชอบที่สุดคือร้องเพลงกับคุณพ่อเมื่อตอนเย็นค่ะ
เอางี้ดีกว่า ถ้าอย่างนั้นหนูอยากฟังนิทานไหม เดี๋ยววันนี้คุณพ่อจะเล่านิทานให้หนูฟังหนึ่งเรื่อง หนูอยากฟังเรื่องอะไรล่ะ
วันนี้หนูไปเจอลิงจ๋อกับกระต่ายมาที่สวนสัตว์ หนูชอบลิงจ๋อค่ะ หนูอยากให้คุณพ่อเล่านิทานเรื่องของลิงจ๋อให้ฟัง คุณพ่อเล่าให้หนูฟังได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วจ้ะลูก เอาแล้วนะ ตั้งใจฟังดีๆ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลิงจ๋อกับกระต่ายเป็นเพื่อนกัน
เมื่อพ่อบอยได้เล่านิทานให้หนูน้อยมิลาฟังแล้วนั้น ด้วยความที่หนูน้อยมิลาเหนื่อยและเพลียกับการทำกิจกรรมมากมายของวันนี้ จึงทำให้หนูน้อยมิลาเผลอหลับไป จากนั้นพ่อบอยและแม่ฟ้าก็กลับไปยังห้องนอนของตน
เอแม่แม่ แม่คิดว่า วันนี้เนี่ย ที่เราได้ให้ลูกทำกิจกรรมอะไรต่างๆมากมายมาตั้งแต่เช้าเนี่ย แม่คิดว่ามันจะดีกับลูกเราไหม ลูกเราเขาจะเหนื่อยไหมแม่
พ่ออย่าคิดมากเลยแม่ว่าสิ่งที่เราได้ทำร่วมกับลูกในวันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะ มันจะทำให้ลูกเราเนี่ยเป็นเด็กที่มีความคิดสร้างสรรค์มีพัฒนาการที่ดีนะพ่อ
จริงด้วยเนาะแม่เนาะ อย่างตอนเช้าอ่ะ เราก็ให้ลูกเก็บที่นอนเอง เลือกชุดเอง จินตนาการเองว่าลูกอยากจะเป็นอะไรในวันนี้ และลูกเราเนี่ยก็เลือกชุดออกมา ได้สวยถูกใจเรามากเลย
ใช่พ่อยิ่งตอนที่เรากำลังขับรถไปสวนสัตว์นะแม่แอบเห็นหนูมิลาเนี่ยตื่นเต้นดีใจใหญ่เลยแม่ก็เลยถามว่า มิลาอยากจะไปเจอสัตว์อะไร มิลาคงดีใจที่จะได้ไปเที่ยวสวนสัตว์เนาะพ่อเนาะ
แต่ตอนที่พ่อปลื้มใจมากที่สุดเลยนะแม่ ก็คือตอนที่ลูกเราเนี่ยได้ไปอยู่ที่สวนสัตว์อ่ะ ลูกเรานะถามใหญ่เลยว่านั่นคืออะไรคะว่านี่คืออะไรคะ แหมช่างสงสัยจริงๆเลยนะลูกเราเนี่ย มีแววฉลาดตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย
มิลาก็เก่งเหมือนพ่อไง แต่แม่ว่านะถ้าในอนาคตอ่ะเราสองคนให้ลูกได้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆแม่เชื่อว่าลูกของเราเนี่ยจะต้องเป็นเด็กที่มีความกระตือรือร้นมีความช่างคิดจินตนาการแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะพ่อ
พ่อคิดว่านะลูกของเราเนี่ย ถ้าโตไปแล้วเนี่ยต้องเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนเลย แต่พ่อว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วนะแม่ เรานอนกันก่อนดีกว่า พรุ่งนี้ยังต้องไปส่งมิลาที่โรงเรียนแต่เช้า